สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน พบกับจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์นั้น มีประสบการณ์การทำนายด้วยไพ่ทาโร่ชั้นสูง โหราศาสตร์ไทยชั้นสูง การตั้งชื่อสิริมงคลตามหลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูง เลขศาสตร์ไทยชั้นสูง อายตนะ6ชั้นสูง พลังเงาชั้นสูง และมีประสบการณ์การทำนายมากกว่า 29 ปีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ มากกว่าหลายพันดวงด้วยกันนะครับ วันนี้จิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์จะมาทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดในวันจันทร์ประจำเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2564 นะครับ ก่อนอื่นจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์ขอชี้แจงก่อนว่า การทำนายการกุศลในครั้งนี้นั้น ไม่ได้เป็นการทำนายเจาะจงดวงชะตาเฉพาะรายบุคคลใดทั้งสิ้นนะครับ แต่จะเป็นการทำนายภาพรวมในวงกว้างของทุกท่านที่เกิดในวันนี้เท่านั้นนะครับ ดังนั้นจะให้มีความแม่นยำเกิน 99% ทุกท่านก็คงจะเป็นไปไม่ได้ แต่จะมีความแม่นยำประมาณ 80% ขึ้นไปนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากทุกท่านที่เกิดภายในวันนี้นั้น ยังมีลักษณะการกระทำที่แตกต่างกันออกไป การสั่งสมบุญบารมีในชาตินี้ที่แตกต่างกันออกไป การใช้สีและอัญมณีในแต่ละวันที่แตกต่างกันออกไป ลักษณะโงเ่เฮงที่แตกต่างกันออกไป ลักษณะการแต่งกายที่แตกต่างกันออกไป การใช้เครื่องรางของขลังที่แตกต่างกันออกไป การใช้คำพูดที่แตกต่างกันออกไป การใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิตที่แตกต่างกันออกไป และลัคนาราศีตามเวลาที่เกิดแตกต่างกันออกไปอีกด้วย ดังนั้นหากคุณต้องการคำทำนายที่มีความแม่นยำเกิน 99% แล้วก็ จะต้องโทรมาดูดวงสดทางโทรศัพท์กับจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์เท่านั้นนะครับ เพราะจะสามารถทำให้ได้รับผลคำพยากรณ์ที่มีความแม่นยำเพิ่มมากขึ้นกว่านี้อย่างแน่นอน เนื่องจากลักษณะที่แตกต่างกันออกไปของแต่ละท่านที่เกิดในวันนี้ ดังที่ได้กล่าวไปแล้วข้างต้นนั่นเองครับ เอาละครับตอนนี้จิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็จะเริ่มทำการตั้งจิตเป็นสมาธิด้วยใจที่สะอาดบริสุทธิ์เพื่อที่ทำการเลือกไพ่ทาโร่มาจำนวน10ใบให้กับผู้ที่ เกิดในวันจันทร์ประจำเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2564 นะครับ ไพ่ใบที่หนึ่งที่กำลังหยิบได้สดๆร้อนๆในตอนนี้ก็คือ Knave of Sticks ไพ่ใบที่2 Three of Swords ไพ่ใบที่3 Seven of Swords ไพ่ใบที่4 Queen of Sticks ไพ่ใบที่5 The Devil ไพ่ใบที่6 Queen of Holy Water ไพ่ใบที่7 Five of Holy Water ไพ่ใบที่8 The Star ไพ่ใบที่9 Four of Swords และไพ่ใบที่10ที่กำลังหยิบได้สดๆร้อนตอนนี้ก็คือ Five of Swords เอาละค่ะตอนนี้จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็จะทำการทำนายดวงชะตาให้กับ ผู้ที่เกิดในวันจันทร์ประจำเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช2564ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นบ้างนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตสำหรับดวงชะตาของตัวคุณเร็วๆนี้ก็คือ ตัวคุณนะครับจะได้รับข่าวดีนะครับเรื่องการเรียนการศึกษาของบุตรหลานบริวารเด็กๆนำมาให้คุณได้รับรู้และสามารถช่วยเหลือเรื่องการงานการเรียนต่างๆได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ ถือว่าเด็กเนี่ยดีมากนะครับแต่ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินการทองแล้วก็ถ้าเกิดตัวคุณติดต่อเรื่องเงินทองกับเด็กเนี่ย ระวังจะเกิดปัญหาการขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ต่อกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องตกลงเรื่องเงินทองกันให้ดีจะไม่เกิดปัญหาการขัดแย้งกันในภายหลังและถึงแม้ว่าบุตรหลานบริวารเด็กๆจะสามารถช่วยเหลือตัวคุณได้ดีในเรื่องของ การงานแต่คุณก็โดนนินทาเล็กน้อยในเวลาเดียวกัน เป็นเรื่องธรรมดาของโลกนะครับดังนั้นก็ไม่ต้องไปใส่ใจนะครับ เพราะว่าทำลายตัวคุณไม่ได้นะครับ และในเดือนนี้นะครับสุขภาพระวังโรคระบบทางเดินหายใจปอดหลอดลมไข้หวัดไม่สบายภูมิแพ้อากาศเล็กน้อยโรคโควิด -19 นะครับปอดหลอดลมต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย สวมหน้ากากอนามัยให้มิดชิดนะครับดูแลสุขภาพตนเองอยู่เสมอปัญหาก็จะไม่เกิดขึ้นระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับบุคคลรอบข้างอย่าระเบิดอารมณ์ออกมาใส่คนรอบข้างนะครับจะได้ไม่เกิดปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกับคนนู้นคนนี้ในภายหลังนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นต้องพูดจาอ่อนโยนอยู่เสมอนะครับด้วยวาจาที่สุภาพแล้วก็ ไม่ใช้อารมณ์นะคะปัญหาการทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน และคนใกล้ชิดจะได้ไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ จะมีผู้หญิงนะครับปรากฏตัวขึ้นในอนาคตลักษณะผิวดำผอมนะครับเข้ามาขัดแย้งกับตัวคุณเรื่องเงินทองผลประโยชน์หรือดอกลวงเรื่องการเงินนะครับก็ให้ระวังผู้หญิงคนนี้เอาไว้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องตกลงเรื่องเงินทองกันให้ดีจะไม่เกิดปัญหาการขัดแย้งกันในภายหลังและถ้าตัวคุณมีพี่น้องมีเพื่อนสนิทเป็นผู้หญิงนะครับจะสามารถช่วยเหลือเรื่องการงานได้ดี มากเลยหรือนำข่าวดีเรื่องการงานให้คุณได้รับรู้นะครับ และยังแสดงว่าในอนาคตนะครับระวังขโมยขโจรเข้าบ้านนะครับปิดประตูบ้านล็อกหน้าต่างให้ดีนะครับ และตัวคุณจะเดินทางบ่อยอยู่ไม่ติดบ้านไม่ค่ำไม่เข้าบ้านหรือมีการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านอยู่อาศัยเกิดขึ้นระวังเข้าของเครื่องใช้ในบ้านเรือนชำรุดพังเสียหายนั่นเองนะครับ ขนย้ายข้าวของจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะครับหรือไม่เช่นนี้จะเหนื่อยกับการเดินทางในเดือนนี้นั่นเองนะครับยังไม่เหมาะสำหรับการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายใดๆในเดือนนี้เช่นไม่เป็นฤกษ์ดีสำหรับการย้ายบ้านใหม่ในเดือนนี้นะครับ อาจต้องรอไปก่อนนะครับ และยังแสดงว่าระวังการขัดแย้งเรื่องเงินทองผลประโยชน์กับผู้ใหญ่ ที่เป็นผู้หญิงด้วยนะครับ ก็ให้ระมัดระวังเอาไว้ด้วย และยังแสดงว่าจะมีผู้หญิงปรากฏตัวขึ้นในอนาคตอายุมากกว่าคุณลักษณะผิวขาวอวบนะครับเข้ามาขัดแย้งเรื่องเงินทองผลประโยชน์หรือหลอกลวงเรื่องการเงินให้ระวังเอาไว้ด้วยนะครับและถ้าตัวคุณมีผู้ใหญ่ในวงงานเป็นผู้ชายหรือมีญาติผู้ใหญ่เป็นผู้ชายนะครับก็จะมีแต่ความรักความเมตตามอบให้เข้ามาใกล้ชิดในชีวิตหรือว่าสนิท กันมากเป็นพิเศษนะคะไม่เกิดปัญหาการขัดแย้งต่อกันนะครับ และในอนาคตนะครับ ระวังนะครับ สุขภาพคิดมากปวดศีรษะนอนไม่ค่อยจะหลับนะครับต้องพยายามมองโลกในแง่บวกอย่าไปคิดมาก เกินความเป็นจริงนะครับ ถึงจะมีความสุขในการดำเนินชีวิตมากกว่านี้นั่นเองนะครับ ระวังโรคเครียดนั่นเองนะครับ และ สิ่งที่หวังไว้จะค่อยกลายเป็นความจริงขึ้นมานะครับถ้าดูคุณมีเพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทกันนักหรือว่ามีญาติห่างๆนะครับจะสามารถที่จะช่วยเหลือเรื่องหน้าที่การงานให้กับตัวคุณได้เป็นอย่างดีนะครับทำให้หน้าที่การงานของตัวคุณเนี่ย ไร้อุปสรรคนั่นเองเช่นการติดต่อลูกค้าการติดต่อเพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทกันหรือญาติห่างๆได้รับความช่วยเหลือทำให้มีแต่ความเจริญก้าวหน้าต่อไปนั่นเองนะครับ สุขภาพในอนาคตของคุณอีกอย่างหนึ่งต้องระวังโรคเกี่ยวกับกระดูกไขข้อปวดเมื่อยตามร่างกายเล็กน้อยนะครับต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอให้มากขึ้นนะครับสุขภาพเนี่ยจะได้ดีกว่าเดิมนะครับ ช่วงนี้สำหรับคนป่วยนะครับถ้าป่วยอยู่หรือเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแสดงว่าสุดท้ายเนี่ยอาการป่วยเนี่ยจะค่อยทุเลาลงหรือค่อยๆหายไปหรืออาการเนี่ยค่อยๆดีขึ้นนั่นเองนะครับ หรือว่าพอที่จะรักษาหายได้ในภายหลังนั่นเองนะครับ เดือนนี้นะครับตัวคุณจะเกิดอริศัตรูขึ้นนะครับเนื่องจากอารมณ์ของตัวคุณเป็นต้นเหตุนะครับอย่างที่บอกไป อย่าไประเบิดอารมณ์ใส่บุคคลรอบข้างนะครับไม่งั้นจะเกิดการใส่ร้ายป้ายสีคดีความต่างๆได้นะครับ ควรทำแต่ในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับอย่าไประเบิดอารมณ์หาเรื่องใส่คนนู้นคนนี้ไม่งั้นคุณก็จะเกิดคดีความนะครับแล้วก็จะเกิดการขัดแย้งกันอย่างรุนแรงในภายหลังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังคำพูดตนเองพูดจาอ่อนโยนอยู่เสมอเก็บตัวเงียบๆเอาไว้ดีที่สุด ในเดือนนี้ไม่ควรที่จะไปมีเรื่องมีราวกับใครเพราะว่าถ้าคุณไปมีเรื่องมีราวหรือว่ามีคดีความอะไรกับใครคนที่เป็นฝ่ายแพ้ก็จะเป็นตัวของคุณเองนะครับหรือว่าดวงตกดวงยังไม่ค่อยดีในเดือนนี้นั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของการเรียนการศึกษานะครับทำนายว่า อย่าชวนกันโดดเรียนหนีเรียนนะครับ เพราะว่าครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้หญิงนะครับจะเพ่งเล็งตัวคุณอยู่นะครับแล้วก็ทำให้ตัวคุณนะครับเสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกันในภายหลังด้วยนะครับ เดือนนี้นะครับ ไม่ถึงขนาดสอบตกนะครับแต่ว่าข้อสอบเนี่ย ยากมากทำไม่ค่อยจะได้เลยนะครับต้องเรียนด้วยความสนุกสนานอย่าไปเรียนด้วยความเครียดนะครับ และตั้งใจเรียนขยันให้มากกว่านี้ก็จะสามารถผ่านไปได้ดีนะครับก็เรียกว่าผ่านไปแบบเส้นยาแดงผ่าแปดมากๆเลยนะครับ แล้วก็ระวังทะเลาะกับทีมเวิร์กด้วยอย่างที่บอกไปถ้าตัวคุณพูดจาดีอยู่เสมอนะครับ ปัญหาการทะเลาะกับทีมเวิร์กในเดือนนี้ไม่ว่าจะใครก็ตามนะครับก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย คนอื่นก็พูดจาดีต่อตัวคุณดีอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ระวังแค่คำพูดของตัวคุณเองเท่านั้นแหละนะครับ แล้วก็เรื่องของโชคลาภนะครับ ยังหยิบไม่ได้ทำนายว่ายังไม่มีดังนั้นก็ อย่าเพิ่งไปเสี่ยงเยอะนั่นเองนะคะเพื่อความปลอดภัย ต่อไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับทำนายว่า คุณจะมีโชคเรื่องบุตรได้ง่ายนะครับเช่นอยากได้บุตรชายในเดือนนี้คุณก็มักจะได้ง่ายนะครับ หรือคนที่อยากจะได้บุตรบุญธรรมมาเลี้ยงหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะได้มาง่ายๆนะครับ แล้วก็ คนที่เป็นโสดอยู่นะครับคุณก็จะมีโชคเรื่องเด็กนะครับลักษณะผิวดำแดงรูปร่างสันทัดนะครับเข้ามา แต่ว่าเด็กคนนี้นะครับ เขาอาจจะไม่ได้รักคุณเท่าที่คุณรักเขา ก็เลยทำให้ตัวคุณรู้สึกเจ็บปวดหัวใจอกหักรักไม่ได้ดั่งใจหวังหรือเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณต้องตรวจดูให้ดีก่อนว่าเขาเนี่ย มีแฟนหรือยังนะครับ ไม่งั้นนะครับ ควีนผิวดำผอมนะครับ ก็จะเข้ามาแย่งความรักไป นะทำให้เกิดปัญหาเรื่องรักสามเศร้าขึ้นมาได้นะครับ หรือสำหรับคุณผู้ชายนะครับ คุณก็อาจจะมีโชคเรื่องความรักกับ ควีนนะครับผิวดำผอม เข้ามาในชีวิตคุณนะครับ มีความรักความจริงใจมากไปกับตัวคุณ แล้วก็ช่วยเหลือเรื่องหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่คุณก็ต้องดูให้ดีก่อนว่าคุณเนี่ยอาจจะไป ชอบคนที่เขามีเจ้าของแล้วอยู่ก็ได้เลยครับ ก็เลยทำให้คุณนะรู้สึกอกหักหรือว่าเจ็บปวดใจ ได้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูให้ดีก่อนอย่าไปชอบคนที่มีเจ้าของแล้วนะครับ แล้วก็พูดจาดีอยู่เสมออย่าไประเบิดอารมณ์ใส่ คนรักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาที่จะทะเลาะกันเกิดขึ้นนะจะมาจากอารมณ์ของตัวคุณเองนะคะเพราะว่าคนรักเนี่ยพูดจาดีช่วยเหลือเรื่องการงานได้ดี แต่ว่าปัญหาการทะเลาะจุกจิกเป็นประจำเนี่ยมาจากคำพูดอารมณ์ของตัวคุณเองเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดจาสุภาพอ่อนโยนอยู่เสมอปัญหาการทะเลาะ จะได้ลดน้อยลงหรือว่าจะได้ไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ เดือนนี้นะครับคนรักชอบคนที่พูดจาสุภาพอ่อนโยนไม่ใช้อารมณ์แล้วก็ชอบคนที่ทำงานเก่งหรือขยันทำงานนั่นเองนะครับ คุณก็ต้องแสดงจุดนี้ออกมาให้คนรักเห็นให้มากขึ้นด้วยนะครับเสน่ห์ของคุณเนี่ยถึงจะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ และในอนาคตถ้ามีความรักครั้งใหม่เข้ามานอกเหนือจากที่กล่าวไปนี้นะครับ คุณก็มักจะตัดสินใจบอกเลิกกับคนรักใหม่ๆด้วยตัวของคุณเองนะครับหรือว่ารักใหม่ไม่ได้ดั่งใจ นะคะเพราะว่ารักใหม่ที่เข้ามานะครับคุณก็ไม่ได้เจอคนที่มีชื่อเสียง นะครับ เป็นความสัมพันธ์ที่เขาเนี่ยจริงใจต่อตัวคุณนะครับแต่เหมือนกับว่าเข้ากันไม่ได้หรือว่าสุดท้ายถ้ามีใหม่ๆเข้ามาเหนือจากที่กล่าวไปนี้นะครับ ก็เป็น รักกับคนที่มีชื่อเสียงที่อาจจะยังไม่ใช่เนื้อคู่ที่แท้จริงก็คืออาจจะเข้ามาแวบๆก็ผ่านพ้นไป สุดท้ายคุณก็เลยตัดสินใจบอกเลิกคนรักอกหักเสียใจหรือรักไม่ได้ดั่งใจนะครับ บางทีก็คิดถึงคนรักเก่าในอดีตนะครับที่มีแฟนอยู่แล้วแล้วก็ยังไม่กลับมานะครับ ก็ต้องมองโลกในแง่บวกแล้วก็เดินหน้าต่อไปอย่าไปคิดมากเกินความเป็นจริงนะครับ ก็ต้องมองเห็นคุณค่าของตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริงอยู่เสมอไม่ใช้อารมณ์เพราะว่าการระเบิดอารมณ์ขอเลิกกับคนรักเนี่ยมันจะมาจากอารมณ์ของคุณเองเพราะว่าคนรักก็ไม่ได้ขอเลิกอะไรตัวคุณ อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่บอกเลิกใครเขาก็จะไม่เลิกกับคุณนะครับเพราะฉะนั้นพูดจาอ่อนโยนอย่าใช้อารมณ์แล้วก็มีอารมณ์ขันอยู่เสมอเสน่ห์ถึงจะมาเพราะว่าคนรักจะไม่ชอบคนที่ซีเรียส จริงจังกับชีวิตมากเกินไปในเดือนนี้นั่นเองนะคะ คือต้องมีอารมณ์ขันให้มากขึ้นตลอดเวลาเสน่ห์ถึงจะมาหรือว่าหมั่นยิ้มให้กับคนที่คุณชอบบ้างนะครับ คนเนี่ยถึงจะรักแล้วก็เห็นใจ หรือว่าหลงเสน่ห์คุณได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นก็ขอให้ตัวคุณนะครับแก้ปัญหาตามนี้นะครับก็จะสามารถผ่านพ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้ไปได้อย่างดี ตลอดไปนั่นเองนะครับดังนั้นก็ขอจบคำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดในวัน จันทร์นะคะประจำเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2564 แต่เพียงเท่านี้นะครับ